ขอขอบคุณนะครับ คุณกฤษดา 10.55 บาท ขอบคุณมากๆนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เฮ้ยบ้าเอ้ย นี่มันการโจมตีทางวิญญาณอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครกัน ไม่นะ ไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้น เฮ้ยไอเด็กบ้านี่ มันเป็นใครกันแน่ ภาพลวงตา มันคือภาพลวงตา <laughs> ในที่สุดข้าก็หลุดพ้นออกมาได้ แต่ว่าจะหยุดนะ เจ้าคิดจะทำอะไรกันของเจ้า ถึงจะรู้ตัวตอนนี้ มันก็สายไปแล้วเหรอ ไม่นะ เปลวเพลิงดอกบัวของข้า เจ้าทำบ้าอะไรกัน เอามันคืนมา หุบปากนะ เฮ้ย ไม่ได้การละข้าจะต้องควบคุมเปลวเพลิงดอกบัวนี้ มิเช่นนั้นเปลวเพลิงที่ไร้ซึ่งเจ้าของนี้ มันจะแยกตัวออกและสลายไปข้าจะต้องพลาดโอกาสที่ได้ครอบครองของดีๆเช่นนี้ ฮะ เมื่อครู่นั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นั่นสินะ เหตุใดกันทำไมชิงหยางหัวเขาจึงได้หยุดนิ่งชั่วครู่แบบนั้นทำให้เปิดโอกาสให้ศัตรูเข้าโจมตีได้อย่างง่ายดายนั่นสินะ สถานการณ์ในตอนนี้ไม่มีทางที่ชิงหยางหัวจะหยุดนิ่งเพื่อให้ศัตรูเข้ามาเล่นงานเขาแบบนั้นหรอก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ <laughs> นี่ผู้นำฉินว่าแต่ว่าท่านนั้นสนใจเปลวเพลิงดอกบัวนั่นหรือไม่กัน ถ้าหากว่าท่านได้ดูดซับมันเข้าไปแล้วก็ ระดับการบ่มเพาะของท่านจะต้องเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยๆหนึ่งดวงดาวอย่างแน่นอนข้าคิดว่าทางที่ดีพวกเรานั้นฆ่าเจ้าพวกนี้ให้หมดซะแล้วขโมยเปลวเพลิงนั่นดีกว่ายืนมองจากด้านบนแบบนี้นะพี่ฉิน <laughs> ไร้สาระ ตัวข้านั้นไม่ได้เชี่ยวชาญและฝึกฝนลมปราณธาตุไฟ ถ้าหากว่าข้าดูดซับมันเข้าไปที่ต้องเสียเวลาศึกษาและฝึกฝนแล้วก็ข้าเอาเวลาไปมุ่งเน้นในการบ่มเพาะยังจะเร็วกว่าซะอีก เอาล่ะ ดูท่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดกับตระกูลชิงหยางนั้นจะได้ผลสรุปลงแล้ว พวกเจ้าไม่ต้องกังวลอีกต่อไป รีบกลับกันเถอะข้าได้แต่หวังว่าก่อนที่เขาพระสุเมนจะเปิดขึ้นอีก พวกเขาเหล่านี้จะไม่สร้างปัญหาให้กับอาณาจักรเพลิงภพค่ำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองฟ้าเมคาแห่งนี้ นั่นก็หมายความว่าพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจจากทวีปอื่นอย่างแท้จริง เพราะเช่นนั้นพวกเจ้าห้ามก่อปัญหาให้พวกเขาเหล่านั้นโกรธเคืองได้เป็นอันขาดถึงแม้ว่าตระกูลที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมานานนับพันปี ยากที่จะโค่นล้มได้อย่างง่ายดายแต่เพียงแค่ชั่วข้ามคืนพวกเจ้าก็เห็นมาแล้วนี่ตระกูลชิงหยางนั้นได้ล่มสลายลงในชั่วพริบตา <laughs> นั่นสินะ ถ้าเช่นนั้นพวกเรา กลับกันเถอะ เฮ้ยในที่สุดข้าก็ทำได้สักทีถ้างั้นก็ ขอเลยก็แล้วกัน ฮึบ <laughs> ฮะ บ้าเฮ้ยนี่มันข้าไม่น่าห้าวเลย ด้วนเย่ เจ้านี่มัน นี่ พวกเจ้าทั้งสี่นั้น ลงมาที่นี่ใช้ความสามารถของพวกเจ้าที่มีช่วยเหลือเขาให้สามารถควบคุมเปลวเพลิงนี้ได้ซะ รับทราบขอรับ <laughs> อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าหลี่ยี่ ในความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเจ้าหนีหัวซุกหัวซุนไปได้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ช่างเถอะข้ายังมีเรื่องที่ต้องไปทำอยู่ เป็นอย่างที่คาดคิดภายในเสาหลักสวรรค์ในโลกแห่งนี้ไม่ได้รับผลกระทบใดๆจริงๆ นายน้อยหยุนในที่สุดท่านก็กลับมาสักทีนายน้อยหยุนของข้าไม่ได้เจอกันสั้นนานขอกอดให้ชื่นใจหน่อย เอ๋นี่ เจียหลงดูท่าว่าเจ้าจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับที่3แล้วอย่างนั้นเหรอได้ไม่ได้เจอกันสั้นนานจัดให้ตามคำขอ มันไม่ใช่แบบนี้ โอ้ หมัดของท่านเนี่ยเขาว่ามันหนักขึ้นนะ ว่าแต่ว่าการที่ข้าได้เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุขั้นที่3นั้นนั่นก็เพราะมีท่านปรมาจารย์ซูและท่านปรมาจารย์จางคอยช่วยเหลือข้าจึงผ่านมันได้ง่ายเช่นนี้ยังไงล่ะนายน้อยหยุน <laughs> ดีไม่เพียงแต่ระดับของเขาจะเลื่อนระดับขึ้นมาการฟื้นตัวของเขาก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันทำได้ดี <laughs> เพราะว่าข้าโดนจนชินแล้วไงขอรับว่าแต่ว่าเจ้าเถอะเจียหลงมีจอมยุทธขั้นที่6อยู่ด้านนอกเจ้าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่กันคือว่าอันที่จริงพวกเราได้รับการเตือนล่วงหน้าจากหงปินว่ามียอดฝีมือเข้ามายังเมืองฟ้าเมคาของพวกเราทำให้พวกเรานั้นรีบพากันเข้ามาหลบซ่อนในที่แห่งนี้ขอรับแต่ทว่าฉีฮั่นโตนั้นเขาอยู่ข้างนอกเพื่อคอยสังเกตการก่อนแต่ทว่าในไม่นานเขาก็กลับเข้ามาพอได้รับบาดเจ็บยอดฝีมือผู้นั้นไม่อาจพบตัวพวกเราเขาจึงได้ทำลายเมืองฟ้าเมคาจนเป็นเช่นนั้นนายน้อยหยุน ถือว่าโชคยังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจนต้องตายแล้วฉีฮั่นโตล่ะเขาเป็นอย่างไรบ้างเรื่องนั้นท่านวางใจได้ขอรับมีท่านปรมาจารย์จางกับท่านประธานซูคอยให้การรักษาเขาอยู่เขาไม่เป็นอะไรแล้วขอรับ ว่าแต่ว่านายน้อยหยุนท่านเข้ามาที่นี่ได้อย่างไรกันยอดฝีมือผู้นั้นอยู่ด้านนอกไม่ใช่เหรอเจ้าหมอนั่นน่ะเหรอ ตายไปแล้วล่ะ นี่ เรื่องสำคัญกว่านั้นเจ้าไปแจ้งให้หงไปทราบซะ ว่าให้นำคนออกไปซ่อมแซมเมืองที่ได้รับความเสียหายและขยายพื้นที่ออกไปอีก จะไม่มีใครกล้ามาทำอะไรพวกเราภายในเวลาอันสั้นนี้ และที่สำคัญมีใครบางคนกำลังนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ด้านนอกบอกพวกเขาว่าห้ามเข้าไปยุ่งย่ามกับคนเหล่านั้น เข้าใจไว้ด้วยล่ะ เอ๋เดี๋ยวก่อนสินายน้อยหยุนข้ายังไม่เข้าใจเลยขอรับ ตายที่ว่าคือตายจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ ยอดฝีมือผู้นั้นจากคำบอกเล่าของชีฮั่นโต เขาคาดการณ์ว่าบางทีชายผู้นั้นอาจจะเป็นถึงจอมยุทธขั้นที่7เลยนะขอรับนายน้อยหยุนเขาจะตายง่าย ๆ ได้อย่างไรกัน ท่านกลับมาอธิบายก่อน <laughs> จอมยุทธขั้นที่7นั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในยอดฝีมือของอาณาจักรเพิงพบค่ำไม่ใช่เหรอ แล้วนี่เขามาตายที่เมืองฟ้าเมคาแห่งนี้ ถ้าเกิดว่าคนพวกนั้นรู้เข้าแล้วก็จะไม่เกิดความวุ่นวายที่เมืองฟ้าเมคาแห่งนี้อย่างนั้นเหรอ แล้วนี่คงไม่ใช่ว่าท่านนั้นลงมือฆ่าเขาด้วยตนเองหรอกนะนายน้อยหยุน เอ๊ะ สายฟ้านี่มัน เจ้าฝืนแล้วอย่างนั้นเหรอ อีกทั้งตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่6อีกด้วย <laughs> นี่มันอะไรกัน เจ้าเนี่ยช่างโชคดีเสียจริง โดยปกติแล้วสัตว์อสูรนั้นจะไม่สามารถทำลายขีดจำกัดของตนเองได้อย่างง่ายๆ แต่ถ้าพวกมันสามารถทะลวงผ่านได้แล้วก็ ความแข็งแกร่งนั้นจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เอ๋ สายฟ้าคำราม เจ้าสายตาแบบนี้นี่มัน อย่าบอกนะว่าเจ้านั้นมีสายเลือดของสัตว์อสูรโบราณกาล <laughs> ไม่ผิดแน่ข้ามั่นใจเลยว่าเจ้านั้นต้องเป็นหนึ่งในทายาทของสัตว์อสูรโบราณกาลที่สืบทอดต่อกันมาอย่างแน่นอน ดูเท่าว่าข้าจะประเมินเจ้าต่ำไปสินะ เฮ้ย เอาล่ะ ถึงแม้ว่าข้าจะอยากเห็นความสามารถของเจ้าที่พัฒนาไปแล้วในตอนนี้ แต่ว่าข้ามีเรื่องสำคัญที่ยังต้องไปทำอยู่ เอาล่ะ สายฟ้าคำราม เจ้าน่ะ ปกป้องทางเข้า อย่าให้ผู้ใดเข้ามาในที่แห่งนี้ล่ะ หมิงวู ข้านั้น กลับมาแล้ว